บ้านหรู นุ้ย สุจิราหลังมรสุมชีวิตคู่ตั้งท้องลูกสองให้กลับบ้านไม่ได้ใช้สกุลค่ะ พิธีกรสาวชื่อดังอย่างนุ้ย สุจิราได้เผยในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บเผยว่าเคยมีความคิดที่จะหย่ากับสามีเพราะที่ผ่านมานั้นเลี้ยงลูกสาวน้องระดาแบบไข่ในหินจนไม่มีเวลาปรนนิบัติสามีปอนชยพลจนรู้สึกว่าตัวเองนั้นบกพร่องถึงขั้นเอ่ยปากเรื่องหย่าโดยยึดแนวคิดว่าห่างกันไม่ใช่เพราะไม่รักแต่อยากถนอมความรักไว้ให้นานๆซึ่งนุ้ยได้กล่าวในรายการทางนี้โชคดีที่สัมพันธ์ในครอบครัวไม่ร้าวลึกไปกว่าเดิมเพราะนุ้ยนั้นตัดสินใจเดินหน้าปรึกษาจิตแพทย์ค่ะปรับมุมมองการใช้ชีวิตในครอบครัวประคับประคองชีวิตคู่มาจนถึงทุกวันนี้พร้อมทั้งให้ข้อคิดในการเดินหน้าพบจิตแพทย์แสดงว่ายังอยากให้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์อย่ามองว่าการพบจิตแพทย์นั้นเป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดซึ่งนุ้ยยังใจกว้างประกาศไฟเขียวให้สามีไปเที่ยวตามประสาผู้ชายได้เพราะเธอนั้นไม่ได้มองเรื่องเพศสัมพันธ์ว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตพร้อมเผยว่าคู่ชีวิตที่ผ่านมานั้นเธอได้มีการมีกิจกรรมบนเตียงกับสามีมากกว่าสองปีแล้วส่วนเรื่องที่แม่สามีทุ่มเงินราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อสร้างโรงเรียนนานาชาติให้กับหลานสาวนั้นนุ้ยได้เผยว่าไม่ได้ทุ่มเงินมากขนาดนั้นค่ะแต่ยืนยันว่าได้สร้างจริงซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการซึ่งถ้าลูกเข้าเรียนก็คงเหมือนเด็กนักเรียนทั่วๆไปไม่ได้มีสิทธิพิเศษไปมากกว่าเด็กคนอื่นๆค่ะ